มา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 
ต่ำก่อนเลยต่ำสาม
หิวเขาวอยู่เดียวจักสิกินบ่กิน
นั่นเอง
แหนมกับว่าแหนมอยู่เดียวล่ะสิกินดีบ่ซั่นเด้อ
สองสี่หก
เข้าห้องน้ำสองรอบไปเลยเมื่อเช้าก็เที่ยหนึงนี่ก็เที่ยหนึงจักกินอิหยังกาแฟอ๋อ
ฟังมาแต่ปากซอยเนี่ยเสียงมันหมุนหลายบ่มีหกร้อยเปอร์เซ็นต์
ตั้งแต่ปากซอยพุ่น
ว่าเสียง
ทางยางมาบ่ยางมา
เออ ทางมีให้เดินก็ไม่เดิน
เออ
ว่าเจ้าของตัวน้อยได้
บอกก็ได้ดอกสิยับให้ดอก
มันหมุนหลายบ่น่าสิมีหกคันไปคักก็สิเป็นห้า
เอาไม่ได้แก้วน้ำเจ้
ใส่ปวดก็ว่า
ขวดน้ำ
วันนี้สิไปตั้งท่าเล็บสีใหม่กันนะ
เสี่ยงดวงกันนะสา
เรื่องมานี่แหละ
เมื่อวานไปแล้ว คนเต็มร้านกลับบ้านเข้าไปนอน
ทำเองเหรอ ทาเอง
ข้อยบอกแล้วว่ามันบ่มีหกมาบัดนี้กักหาต่ำอืม
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวต่ำหกสี่สาม
เหี่ยว
หกสี่สาม
ไปพอแล้วยังไง
สองสาม
สี่สอง
สองสาม
เอาไปเนี่ยนะยับไปเลยแต่อยากว่าบ่มีหกเย็น
อืมฟังมาแต่ของพุ่นปากซอยพุ่นข่อยฟ้าวแล่นขึ้นมา
ๆกันไว้
ขอยเขย่าแห้งไปไหนบ้า
ไป
ฮ้วยดังแรงเนาะ
หืม
มีหกสามข่อยเอี่ยวล่ะ
เดิน
เห็นบ่เป็นได
ไป
เสียเอี่ยวมึงหนึ่งอีเต็งหยัง
เต็งต่
เต็งต่ำกับเต็งห้าเจ้าไปอยู่หก
อืม
อืมฮึ
ข้อยได้กินฟรีได้ออกตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สบายใจ
เอี่ยวตามสิบใบเนาะ
ำสิบใบ
เต็งตามสิบใบ
สิบใบ
เออ
ต่ำสามอีกสิบใบ
เสียหาหมื่น
สิบ
เต็งสามฉันไม่ได้เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ของมันแพง
แล้วข่อยฟ้าวแล่นมาเห็นบ่
หนึ่งสอง
มีหัวทิ่มหัวตามมาเอาเงินเลยเนาะ
ก็ย้านบ่ทัน เออย้านเพิ่นเปิดก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
บ่ได้ดอกลงไปกินอาหารตามสั่งก็ได้
กินหยังก็กินละตัวแต่ว่าเจ้าจ่ายเขาเจ้ามาซะก่อน
อยากก่อน
เอาสร้างกันเลยเลยส่วนเอาคืนมาส่ง
บ่บ่บ่สั่ง
สิกินปะ
ยี่สิบเต็งต่ำ
จ้าตามเบียร์สิบใบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ร้านจังแซ่บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ ร้านนี้บ่ปานใด
กินมาเจ๊เดี๋ยวสิเลี้ยง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีเบอร์อยู่ดิ ถ้ามันโทรให้เพิ่นเอามาส่ง
บ่บ่ต้องหา
อยากใส่กระปุกมีฝาปิดให้อย่างดี
สิให้เขาจะมาเฮ็ดหยังเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งเฮานี่ติ
บ้าเฮาลงไปเอาข้างล่าง
เป็นบ้าเลย
บ่
ช่วงหน้าเฮา
เดี๋ยวมาจังกินทีเดียว
กระปุกบักไง ปิดไฟพร้อมอย่างดี
กินก็บ่แซ่บดอกกินอยู่จั่งซี้เนาะ
แต่คอยระวังมันแซ่บเลย
มันต้องไปนั่งกินอย่างดี
กินน้ำเล่นน้ำ อร่อยดีเลยเนาะ
ต้องกินอย่างดี กินแบบสำบายใจ
แล้วก็โทรสั่งแล้วก็ให้เพิ่นใส่เฮ็ดให้แล้วก็ถือไปกินพุ่นงาน
ออกอย่างหนึ่ง
สามสามเอี่ยว
สามสามเอียว
โอ้มันสิคือเก่าเนี่ย
ออกสี่สี่หกตอนเนี้ย
คือคือก่อนเราจะกิน
เออ เอานี้นะ
เอ้า
หกไปเนาะ
สิบสิบสิบสี่หกเอามาเต็งต่ำเมาไปหมดเลยอืม
หกสามแล้วค้างไว้ทำไมเนี่ยเออ
นี่นะ เอาไปโซนนี้
เอาห้าเอาสี่เนาะ
ต้นยาวสี่ห้าหก
บางหนึ่งเขาเอาในสายก็สี่บ่เอาห้า
เต็งสี่
เต็งสี่หรือเต็งห้า
เต็งสี่ยังคอยสองหมื่น
แล้วก็เต็งหกปึกหนึ่งของเจ้า
ใช่
โอเคไปเดี๋ยวหันหกสูงเบิด
เต็งสี่ยังคอยสองหมื่น
กับหกหา
เนี่ยต้นยาวสี่ห้าหกถ้าเหลือสี่ห้าหกอยู่หกสูง
ง่ายๆ
อืม
ตัวนี้เก้าหกสี่นะเก้าหกสี่เปิด
อืม
ตัวนี้บอกเด้อสองอัน
เออแต่ของมีไม่อยู่นี่แหละ
ทำไมไม่กิน
สี่มีบ่เจ
มันมีมีแต่สาม
มีไหม อ้าวได้ห้าสาม
ป้าเต็มเครื่องเลยป่ะเนี่ย
อืม
ตำสามตำเอี่ยวเก้าหกสี่โลนอีก
นับให้
ได้แต่ห้าสามเว้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่านกินหมดเลย
โลมีแต่ตำตอนนี้
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบ
ค่ายุอ่ะ ยุให้เอาลงไปให้หมด
อืม
ใบตามเอวสามสิบใบอ่ะห้าสาม
โอเค โอเคดูเรื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกใบ
โอเคดูเรื่องสิบหกไปนับดูต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ
เจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเก้าเต็มสี่
ของเธอเต็งหาบ่ ลบออกเลยก็ได้
โอเค
สี่หมื่น
สี่หมื่นบ่
จ้ะ
สี่หมื่นเป็นแปดหมื่นเดี๋ยวจ่ายเท่าไหร่ไปตำเอียวเท่าไหร่
สามสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบ
สามต่ำเท่าไหร่
ฮะ
สามต่ำเท่าไหร่
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบ
ไม่มี
บ่มีมีแต่สันเด่นอยู่
แปดสิบเก้าสามสิบ
มีของเจ๊กี่ใบไม่รู้
คนเดียว
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ได้ฟังเมื่อกี้
เท่าไหร่นะเจเมื่อกี้สามต่ำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
สิบหก
สิบหกใบ
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก
อืม กิน ห้าสี่ ไม่ค่อยกิน
เจ็ดสิบ
กินข้าวเหรอ
แปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะครบตามเดียวเฮ้ย อันนี้ยี่สิบป่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะครบ
เต็งเต็ง เต็งต่ำสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
อายุมีคนซอย
เต็มเต็มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จะได้เดี๋ยวเจ๊ ถ้าเจ๊มาดีแถว
มาดีมัน
เจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็บอกว่าเล่นด้วยไม่ได้จะไปนอนรอแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
ต่อไปสิบ่มาแต่ห้องนี้ซะบ่น้อ ค่าตรงค่าตรง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นอ่ะเหลือต่ำสามเนาะ
สิบหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
ยกบอกเลยก็ได้ ของจะเต็งหา
ก็ต้องยังได้เต็งสี่แล้วว่ะ
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสามหกมันเท่าไหร่วะหกสามสิบแปด
โอ้เราเต็งสี่ดิ
สี่มันแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ
มันบ่ หาหมื่นแปด
สี่
แปดสิบเก้ายี่สิบ
ห้าหมื่นแปด
สี่ใบก็สี่หมื่น
สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่แปดสามสิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สี่หกสามสี่ ห้าหมื่นสอง หกหมื่นสอง
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้หกหมื่นเดี๋ยวมันสิบหกหกหกสามหกสี่ยี่สิบสี่ข่อยสินับรวมเบิดเลย
สี่หมื่น
อืม
หกสี่ยี่สิบสี่
สี่ใบสี่หมื่น
สี่หกยี่สิบสี่
หกหมื่นสี่
หกหมื่นสี่
สี่หนึ่งเป็นสี่ห้าหกหกหมื่นหกหมื่นสี่นี่หกหมื่นอะไรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
สี่พัน
โอ้ขอบพระคุณด้วยครับ
หกหมื่นสี่
วันนี้มาดี
เจ๊มาดีเนาะ
มาดีหลีสู้ไม่ไหว
ดูไม่ได้
ไอมีรสชาติได้ยังเลยเนาะเนี่ยนะทุ่งนะ
คอยว่าเอาใส่ยังคอยเอา
มันเหี่ยว
เอาแห้งๆ
มันก็บ่มีรสชาติหรอกเนาะ
เอาแห้งๆ
ไอแม่ทุ่งเรื่องๆกันนะ
ความเร่งดึงไอ้สิบ่ซื้อซาซื้อซาใช่ป่ะ
แม่นบอ
อืม
เธอจะสู้ไหวไหม
ฮะ
โอ้ย
ถ้าถ้าตึงตังเธอจะสู้ไหวไหม
คิดดีไม่ได้เลย
อีเดียนเนาะ
เขาเรียกว่าบ่หอยอย่างก็บ่หอยจุบเป็นบ่หอยหอยหอยจุบ
หอยจอยกินดีเกินหอยจีกินไม่ดี
เอาจ้ะ ไม่รู้ เจโรไปทางอื่นแน่วะเนี่ย
อืมอันเกิดเองเนี่ยนะ
เจเราบอกนะเจเราว่า
เอ้าทำไมลงตาม
ทำไมลงตาม
เอาชอบเหมือนกันก็ลงเหมือนกัน
ว่า
สิบหกใบเด้อ
เอาสั่งข่อยบ่ลงตามก็ได้ถึงเอียว
หนูกินไม่ค่อยเป็นตับ พอเยอะไปนะ
ห้าบาท
ไม่ได้หลายเถอะ
สองสามสี่กันบ่เนี่ย
อืม
เท่าไหร่เนี่ย
สิบหกใบ
อีบางบาง
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกห้าเอี่ยวไปบ่ลงตามเจ้ากันเลยปะ
อ๋อเต็งเอี่ยวคือมันหนาแท้
เอาที่
มองหาเอี่ยวบ่
หาแม่
ฮะ
ว่าเอามาเปิดเด้
บ้าแล้วเปิดทำไม
ว่าค่อยเปิด
อืม
เอาสามเอี่ยว
ไป
อืม
หกห้า
หกสองเปิด
เอามาหนึ่งทีเดียว
น่ะ
เจ้านี่ก็พ่อเป็นกัน
เต็งสี่
เอาไปมีเขา
เต็งหก
จะเปิดอยู่แล้ว
นำเนี่ย
เปิดมาเนี่ย
โอ้ย
เรียบร้อยเอี่ยวสองตัวบ่ห่วยโอ้ยข่อยเอาเต็งสี่ไปเฮ็ดหยังมาใส่มาใส่เอี่ยวเดียวกันแล้ว
เต๊ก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 เธอก็ไม่ได้กินฉันเหมือนเดิมแหละ
เมื่อกินสารยังเจอสองดอกมา
ดอกมันด้วยนะ
เออสองดอกฉันก็พอดี
มาหนึ่ง มาหนึ่งไปเต็งตำ
ทางนี้นี่ไม่ได้อะไรเลย
ยัง
เต็งตำดิ
มาโหลดสองหมื่นน่ะ
อืมไป
ต้องจับ
มันต้องเก่า
นะข่อยอุตส่าห์เฮ็ดให้เพิ่นหลงทางน่ะ
เอาเรียบร้อยบ่
อืม
เอาเงินจะไม่เหี่ยโอ้ย
ดวงฉันยังมี
ข่อยมักตามคือกันนะแต่ว่าข่อยเพิ่นว่าบ่ให้ข่อยลงนำข่อยก็เลย หาทางเพี้ยนให้มันไปนะให้มันเอี้ยวเอี้ยวบ่
ว่าสิแทงสี่สามเดียวนะเดี๋ยวนี้คิดอยู่ ก็เลยบ่ไปคิดซื่อ
นี่นี่ครึ่งของครึ่งแล้วก็ทำเป็นแบบ
ๆเขาสั่งคนออกหน่อยเลยอันนี้ห่อห้าบาท
เออ อืมแล้วก็เหนียวเหนียวกิน
ซื้อห่อสิบบาทสำบายดีมันใหญ่ดีมันโมกระโดกกระเดะ
กินกันยากๆกว่านะนี่บีจนว่าเหนียวเละ
จัง จังมันยิ้มหาสิแตกยัง
ยังบ่ได้หลาย
บีบให้มันยาวมันก็คือเก่าเนี่ยมันให้บ่แต่ขี้เดียนมือสั่งไม่อยากกินน้ำมือแน่น
มันเละอันเนี้ยมัน
สี่สี่หกระวังหกระวังสี่ระวังสามแล้วจะเอาอะไรดี
เราจะกินเขาน้ำข่อยบ่
เอาสองดีกว่าว่ะ
เนาะพูดไปหลายเลข ลงอีกเลข
ได้แล้วบัดนี้มาเต็งสี่
อืม
นี่ก็มาแล้วห้าบาท
สิบบาท
ร้อนเหรอ
ถึงนั้นเหรอ
อืมนั่งไป
หกห้าหกสูง
นั่งคนเดียว
หกใบสิบใบ
หกสามไปซะเปิด
ยังใส่ยังจะเอาไปใส่ยังนั่น
ใส่หยังก็สิเป็นหยังข่อยอยู่ในใจนี่ล่ะ
เอ้า ข่อยสิยากซั่นบ่
เจ้าก็แนมเอาติล่ะ <laughs> ข่อยลงหยัง มีแต่ถามไป
เอาเอาเอา
เจ้าของจะยักก็ยักตรงแก
เอออยากยากก็ยากเอาติล่ะอยู่หน้าแปดนี่แหม
ฉันจะจัดให้ เอาฉันจะจัดให้
เจ้าไปใส่ใส่เพิ่นว่ะ
ห้าสี่
อืม
เออฉันก็อยากรู้เนาะเอาไปสิบเอ็ดนะนะ
อยู่ในหน้าแปดนี่ล่ะเจ้าเอาโลด
ใครจะสิบเอ็ดเอาไปเลย
อยากสวนก็เลย
เออ
สิบเอ็ดอ่ะใส่ตามสามอีกจักใบเนี่ยสามใบสามใบนะ
รวมทั้งสิ้นบ่เท่าไหร่
ห่วย
ห้าสี่สอง
อ่ะที่สวนแบบนี้
อืมของหนูสิเนาะ
อ้าวตายบัดเอาไปทำไม
อืม
รวมทั้งเบิดสิบเก้าใบเด้เจ๊
อืมเอ้ยไม่ใช่ปัญหา นั่น
หกสี่เอียว
อ้าวโดนสิบเอ็ด
สิบเอ็ดทางใหม่บ่ได้สั่ง
สามใบ
หามเอ้ยเต็งสี่กูก็ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
โอ
อื้ม
เสียสิบเอ็ดซ้ำ
หกสูงก็ไม่ได้
ใจหกสี่สองก็บอก
คนสุดท้ายค่อยเสีย โอ้ยดีนะมันบ่หลาย
ว่าสารนั่นทำนั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสามหมื่น
แน่ได้กินแล้วนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสามใบนะ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ไป
น่ะ
สิบเอ็ด
นี่ก็เป็นเงินเป็นทองใช่บ่แม่ก็กินแต่กับข้าวแล้วเราบ่มีแขว
คอยโฮบเอาตัวใดวะ มามาหันหกห้าหกสูงเนาะ
หกสามกับหกสอง
ไม่มีมันเป็นสิบเอ็ด
อ่าอืม
สองนอนนอนอยู่ห้องรอเวลาหาทุ่ม
ก่อนหน้านี้มันออกอีหยังก่อนจื่อว่าได้ไหม
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่กินเขากับยังยังบ่ฮู้เมื่อ
บ่แม่น ก่อนออกหกสี่เอียวมันอิหยังอะ
สี่เอียวเอียวสี่เอียวเอียว
เกี่ยวกับสี่
อ๋อ เต็งเอียว
เต็งเอามาเนี่ยเต็งสี่นี่กักสี่เอาไว้วะอย่ามันเสีย
ต่ำเอียว
สิใบบ่หรือสาม
เข้าไป
นี่แหละหาสี่สองนี่หกสามหกใบเท่าไหร่
อ้าวทั้งหมดนะ
หมดเลย
ยกยกเว้น เอาเอาสิยกเว้น
เต็งสี่
ยกเว้นตัวซีเอียวกับซีสองอยู่คือเก่าตดนะนอกนั้นเอาหมดเลยยิงแดงเออ
สี่กับสี่สองโอเค
ยิงแดงโอ้ยก็ตัวนี้ตัวนี้หกสี่สองกับหกสี่ยังก่อน
หกสี่สามหกสี่สอง
หกสี่ยังนี่
ผิดผิดเอามาหาสี่สอง
เอาละเอาเอา
อืม
หาสี่สองรู้เรื่องแล้วหาสี่สองเอา
อืม ตัวผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
เอาบัดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
มันอยู่ต่ำสามกับต่ำเอี่ยวยังละครึ่งต่ำสามกับต่ำเอี่ยวยังละครึ่งนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ตัวเต็งเลยไหมให้เขา
ตัวเต็งตัวเก่งเต็งมากักสี่ต่ำ
โอเค
อันนี้ก็เอาเหรอ
เอา
เอาเบิดตัวเต็งมากักสี่ต่ำ
ชีวิตนะนะจางมันออก
สามสามเอียวมาสองเอา
สามสามสอง
กักสี่ต่ำนะ
โอ้
ได้คืนมา
ถ้าไม่ได้เสียอะไรเนาะ
ไม่ได้เสียแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วย
อืมแล้วก็ไม่ได้อะไรอีก
ผ่าปาก
ฉันไม่ได้อะไรฉันก็ไม่ได้เสียอะไร
เปิดกินได้ตอน
เสียคุ้มพ่อสอง
ยามมื้อเช้าสบายแอบเอาไว้กับรถอะก็ขี่รถมาจอดซื้อข้าว
เก้าสามสิบสาม
ป้อนข้าวลูกไปฮอดโรงเรียน
สองสามสามสิบสี่สามสิบสี่
อิ่ม
เอาเจ้าก็แบ่งคนละเครื่องติ
ปกติแล้วต้องไปนั่งป้อนอยู่โรงเรียนอีก
โอ้กระสีสอมให้ไหม
ซ่อมมัน
ป้อนก็ป้อนกันนี่คือเก่ามัน
ได้สองสามต่ออยู่เนี่ย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ยามมื้อเช้าเด็กน้อยมันก็ต้องกินหวานๆจั่งกลืนลงส่งผ่าน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่พันก็ต้องใช่ไหม
สามสี่กับสิบเจ็ดตัว
ป้อนกับไก่กับกามันก็บ่กินเด้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อืมนับทีละเท่าไหร่
จึ๊บเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ด
อืมหมื่นเจ็ดซ่อมอีกสามหมื่นสี่
แล้ว
เมื่อก่อนเราไอไปส่งแต่เช้านะประมาณเจ็ดโมงถึงโรงเรียนแล้วไปนั่งกินข้าวกับลูกแล้วตัวเองก็ค่อยไปทำงาน
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอ้ยสองพันหนึ่งอ่ะ
แม่แล้วเราก็ต้องไปทำงานนำเนาะต้องไปซัก
เมื่อก่อน
ไป
ไปอยู่ดอกบ่เสียหลาย
โอ้ไปเสียอะไรก็เสียเด้พันหนึ่ง
ได้นิดเดียว
อยู่ใกล้ๆแล้วแต่ว่าเจ้าของมันก็ไปถึงโรงเรียนแต่เช้า
เจ็ดโมงเราก็ตื่นข้อย
ไปไปแต่มันถูกกว่า
ดีแล้ว
เอามาหันข่อยว่าได้ลงได้ล่ะสี่ข่อยลงตะเอียวพุ่นมาหันหกสี่
นะหาตำให้แหน่
หกสูง
ใคร
อิหยังอะนะ
โอ้โห
ไม่รู้ห้าสามสองบอก
พอหกสอง
อันนี้ขั้นละเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเลยเนาะ
บ่บ่ถึงยี่สิบเลยสิบหก
อืมอ่ะ
อันอันนั้นยี่สิบ
สี่ห้าหก
อันนี้สิบหก
สี่ห้าหกนี่นะห้าสามห้าสองต่ำสามไปอยู่หกสูง
โอเค
ดูสิจะออกอะไรไหมอืมโอ้
เปิด
อืม
เต็มเต็มเลย
เอาละ
เต็งหาสองตัว
อยู่หกสูงห้าสามห้าสอง
หกห้ากับหกสูงไม่ได้เต็ง
แล้วเต็งหาก็เหลือเฟือละหกสูงบ่
หาเรือเพื่อกระจายหกสูงคือเก่าเป็นจกมกแล้วบัด
หกเจ็ด แปดเก้าสิบเต็งห้า
เต็งห้า
หนึ่งสองสาม
สองดอก
สองดอกบ่นี่
ห้าหก
ยังอีกเอาสิบใบสามหมื่นบ่นี่
อืม
เอาสิบใบก่อนสามหมื่นของไผ
อันนี้นะหกถุงเหรอ
เออ
เจ้าบ่ได้หยังดอก
เก้ายี่สิบ
บ่ได้หยังดอกก็บ่ได้เสียปานใดดอก
เออบ่ได้หยังเอ่อจ่ายหกสูงมาเลยของข่อยยี่สิบใบ
อืมหันหาเจ้า
อืม
ยี่สิบ
สามดอกอีกดอกหนึ่ง
อืม
เอา
อืม
อันนี้สี่หมื่นใช่ไหม
ซ่อมอีกหมื่นหนึ่ง
แม่น
สอง
ห้าหก
ครับ
คอยถือ
อีก อีกสองหมื่น
มันมันต้องจ่ายอีกสองหมื่นเด้มันต้องต้องต้องมันต้องได้หกหมื่นจะต้องไม่ขอยอีกสองหมื่นนี่นี่ใส่
เออก็นั่นเดี๋
นี่ดิ
เออ
มาอีกมาอีก
สองหมื่นพอดีเบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกหมื่นพอดีครบ
ฉันก็ไม่ได้อะไรก็
เก้า
เออฉันไม่ได้อะไร
ได้จับได้จับ
ก็ยังดีนะ
ได้จับ พอแล้ว
บ่เสีย
อืม
ไปสี่ห้าหก
มา
หกใบ
หกไป อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกไปหกศูนย์
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวมันจักใบ
หนึ่งสองสาม
หก
สี่ห้าหกห้า
บอกบ่หกสูง
อืม
บ่ได้ยินบ่หกสูงเนาะ
หกห้าหกสูงจ่ายไปแล้ว
ได้ยินก็ได้ยินอยู่